สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ คลิปนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูกับถังย้ายข้าวนะคะ ตัวนี้เป็นของเก่าญี่ปุ่นค่ะ ยี่ห้อ TAISHO รุ่น SC สิบห้า นะคะ ตัวนี้นะคะความยาวของท่อลำเลียงนี่จะอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ ตัวนี้นะคะด้านนี้จะมีเซ็นเซอร์ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเนี่ยค่ะเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะ ถ้าสมมุติว่าข้าวมันเต็มนะคะ แล้วก็มาโดนเซ็นเซอร์ตรงนี้ปุ๊บก็คือข้าวจะหยุดการลำเลียงนะคะอ่าฝาถังก็สามารถเปิดได้สี่มุมเลยนะคะ ด้านนี้จะเป็นทางด้านในนะคะ เราเปิดฝาออกมาหนึ่งด้าน นี่ค่ะจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้อยู่ ถ้าสมมุติว่าข้าวหมดนะคะ มันก็จะหยุดการลำเลียงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะ แต่เดี๋ยวพาไปดูรอบๆก่อน ตรงนี้จะเป็นสวิตช์นะคะ ปิดเปิด ตอนนี้เปิดไว้แล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่มีข้าวเครื่องมันก็เลยไม่ทำงานนะคะ นี่ค่ะ รอบๆตัวนะคะ มอเตอร์ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ เค ดับเบิลยู ลักษณะของเครื่องตัวรอบๆนะคะ ตัวนี้ก็กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เมตรนะคะ ยาว สอง เมตร สูง หนึ่งจุดสองห้า นะคะ ความสูงโดยรวมเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า เมตรค่ะ บรรจุได้ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ตันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไม้มาจิ้มตรงเซ็นเซอร์ดูนะคะ ตอนนี้คือไม่มีข้าวนะคะ มันก็เลยไม่ทำงาน เดี๋ยวพอเราจิ้มปุ๊บก็เหมือนมันมีข้าวมาโดนตรงเซ็นเซอร์นะคะ เครื่องมันก็จะทำงานนะคะ เดี๋ยวลองดูนะเนี่ยค่ะ เหมือนมันมีข้าวนะคะ มาสัมผัสกับตัวเซ็นเซอร์ ตัวสกรูตัวนี้ก็จะวิ่งนะคะ แล้วก็ไปปล่อยข้าวตรง ปล่อยข้าวตรงปลายท่อตรงนู้นนะคะ การทำงานก็ไม่ซับซ้อนนะคะ เหมาะสำหรับเคลื่อนย้ายนะคะ เอาไปใส่ตู้อบหรือว่าเครื่องสีนะคะ แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าเนาะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาที่เพจร้านนะคะ เก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะ หรือว่าถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ